เพื่อนท่านนี้เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแข็งกระด้างกระด้าง เธอโตมาด้วยตัวเอง สิ่งแวดล้อมสำหรับเธอเธอคิดว่ามันโหดร้าย เธอก็เลยสร้างเกราะนี้มาป้องกันตัวเองด้วยการที่เธอแข็งกระด้าง เพราะเธอคิดว่าการแข็งกระด้างเนี่ยเป็นเกราะป้องกันเธอไม่ให้ใครมาทำร้ายเธอ เธอคิดแบบนั้น แต่เมื่อศึกษากฎแรงดึงดูด ความแข็งกระด้างที่เธอมี มันเป็นคลื่นความถี่ล่างๆ เพราะเธอมีเกราะป้องกันตัว เธอคิดเสมอว่าคนนั้นต้องมาทำร้าย คนนี้ต้องมาทำร้าย สิ่งสิ่งนี้ทำให้เธออยู่คลื่นความถี่ล่างๆ เมื่อมาศึกษากฎแรงดึงดูด เธอรู้สึกว่ามันเป็นคนละขั้วกัน เพราะกฎแรงดึงดูดต้องเป็นความรัก ตอนนี้เธอไม่เป็นความรัก มีวิธีการใดหรือไม่ที่ทำให้เธออ่อนหวานและอ่อนโยนขึ้น โอเค งั้นข้อนี้ก็คือวิธีการฝึกให้คุณเป็นคนอ่อนหวานและอ่อนโยนก็แล้วกันนะ การที่เราจะฝึกตัวเองให้อ่อนหวานและอ่อนโยนขึ้น การอ่อนหวานและอ่อนโยนจะเป็นการที่ทำให้คุณเข้าสู่ห้วงอารมณ์แห่งความรู้สึกรักได้ดียิ่งขึ้น เพราะเราอ่อนหวานเราจะเข้าใจฝั่งตรงข้ามได้มากยิ่งขึ้น มากกว่าการแข็งกระด้าง แข็งกระด้างคือเขาต้องมาทำร้ายเราแน่ๆ เราแข็งกระด้างใส่ไปด้วยคำพูด กริยาท่าทางต่างๆนานา สิ่งเนี้ยที่เราแสดงออกไปล้วนแล้วแต่เป็นความถี่ต่ำๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่อนโยนอ่อนหวานขึ้นมาสักนิด เราจะยกระดับจิตสูงขึ้นมา ใกล้เคียงกับพลังงานแห่งความรัก เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆที่ครูจะให้ไปในวันนี้ก็คือ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ในระหว่างที่คุณพูด ให้คุณยิ้ม ง่ายมาก หน้าของคุณที่ดูแข็งกระด้าง ถ้าคุณพูดและคุณยิ้ม คุณจะดูอ่อนหวานขึ้นทันที โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม และคนที่ได้คนแรกจากการยิ้มก็คือคุณ เพราะสมองสั่งการมาแล้วว่าคุณมีความสุข ส่งมายังร่างกายกล้ามเนื้อต่างๆ เพราะการยิ้มเป็นสัญญาณบอกว่าคุณมีความสุข คนที่ได้คนแรกก็คือคุณ อย่างที่สองที่คุณได้ก็คือ ใบหน้าของคุณดูอ่อนหวานขึ้นในทันที ลองยิ้มดูสิคะ แล้วก็พูด คุณจะดูอ่อนหวาน พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยนทันทีเมื่อคุณยิ้ม ข้อที่หนึ่ง ง่ายๆ อ่อนหวานได้ ง่ายมาก ข้อที่สอง เลือกใช้คำพูด คำพูดคือพลัง ทุกๆคำล้วนแล้วแต่มีพลังงานในตัวของตัวเอง ถ้าคุณอยากจะอ่อนหวานอ่อนโยนสักนิดหนึ่ง เลือกใช้คำพูดในการที่พูดกับคู่สนทนาหรือพูดกับตัวเอง เลือกใช้คำพูดที่มีความอ่อนโยนลงมา อย่างเช่น คำว่าหลีกหน่อยสิ กับคำว่า รบกวนหลบหน่อยนะคะ ยิ้มไปด้วย แล้วพูดไปด้วย รบกวนหลบหน่อยนะคะ รบกวนหลบนิดนึงนะคะ กับหลีกหน่อยสิ ต่างกันไหม ต่าง พลังงานต่าง คุณจะดูอ่อนหวานอ่อนโยนขึ้นทันที ถ้าคุณเลือกคำพูดเป็น เลือกใช้คำที่ soft soft ทุกคำพูดคือพลังงาน ถ้าคุณเลือกใช้พลังงานที่มัน soft soft ลง คุณก็จะเป็นคนอ่อนนุ่ม อ่อนหวาน อ่อนโยนตามคำที่คุณใช้พูด โดยอัตโนมัติ ลองดู ลองดู มันง่ายมาก ข้อที่สามก็คือ ไม่ตวาดตะคอก พูดด้วยน้ำเสียงปกติ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตวาดตะคอก นั่นคือพลังงานแรงที่คุณส่งออกไป เวลาที่เราเห็นคนตวาดตะคอก เห็นไหม พลังงานแบบไหนที่เขาส่งออกไป ดูรุนแรง ดูใจเต้นตุบๆ ดูหัวร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ พลังงานแห่งการตวาดตะคอก เวลาที่เราคุยกับใคร คุยด้วยน้ำเสียงปกติ ยิ้ม เลือกคำพูดที่ใช้ และคุยด้วยน้ำเสียงปกติ แค่นี้ สามข้อนี้พลังงานของคุณจะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณจะดูอ่อนหวานอ่อนโยนแบบไม่ต้องพยายาม ท่านไหนที่ทำงานออฟฟิศ ถ้าคุณฝึกสามข้อนี้ ลูกน้องคุณจะถามเลยว่า พี่เป็นอะไรหรือเปล่า พี่ดูเปลี่ยนไปนะ แต่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผู้คนที่หลบหลีกหน้าคุณจะเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้น ลองฝึกนะคะ ง่ายมาก และก็เป็นสิ่งที่ครูฝึกมา อย่างที่บอกแล้วว่าเมื่อก่อนครูไม่ได้แบบมีพลังงานแบบนี้นะคะ เข้าไปในห้องทำงานเนี่ยลูกน้องเงียบ ได้ยินแต่เสียงแอร์ <laughs> ครูเคยเล่าให้ฟัง ครูฝึกมาหลายๆอย่าง แล้วก็นำมาแบ่งปันพวกเรานะ นำสิ่งง่ายๆแบบนี้แหละไปฝึก ไม่ต้องไปทำอะไรยากๆ ในเมื่อมีสิ่งง่ายก็เอาเรื่องง่ายๆไปฝึก แล้วมันได้ผลเท่าเทียมกัน ไม่จำเป็นจะต้องไปฝึกแบบยาก โอเคไหม?